สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง แม่แพรแพรนะคะมื้อนี้เด้อพี่น้อง
แม่
สิพาพี่พาน้องมากินข้าวแลงข้าวงายกันจ้า มื้อนี้สิมีหยังแพรวา
ไป
มีหยังก็ลูก
อะไร
เมีย
เมียง
งปลาทูจ้ายั่วๆน้ำจิ้มเฮาตำเองจ้า
มากินกันเล
น้ำจิ้มแม่แพรแพรตำเอง
ย ไปกินกัน
แล้วก็มีขนมจีน ขนมจีนเป็นแพ็ค
แล้วก็มีผัก
แล้วก็มีผักแพรว่า มีผักหอมเปรย์อันนี้ค่ะผักใบเลื่อยนะจ๊ะเนาะแล้วก็บ้านเฮาก็เอิ้นผักหอมเปรย์เนาะบ้าน
ผักแดง
แล้วอันนี้ก็คือไอ้
ผักแดง
โหระพาจ้า ใบห่อก็คือ ผักอีเลิศบ้านเฮาหรือว่า ใบชะพลูเนาะ คนไทยเขาเอิ้นใบชะพลู แล้วก็จะมีแตงแพรว่ามักกิน
ตักกินได้มัน
ก็คือมาห่อจั่งใดก็ได้ค่ะคือแล้วแต่เราสิแบบ
พี่ทับทิม
ห่อใส่ผักกาดหรือว่าผักหยังก็ได้ อันหนูก็เลือกเอาไอ้ ใบชะพลูเนาะมันจั่งหอมแก้คาวแก้หยังได้จ้ะ
ข้ากินแตง
ก็มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมากินแบบแซ่บๆเลยจ้ะเนาะแพรวา อีนางห่อเป็นบ่ มื้อนี้เดี๋ยวแม่สิห่อให้อีนางห่อเนี่ย อีนางลองห่อดู ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะมื้อนี้ลุยเต็มที่
แป๊บนึง
แล้วใส่ผักเข้าไปเนาะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ใส่ผัก ไป ผักหอมเปรย์ผักโหระพา
พี่ทับทิมเองค่ะ
แล้วก็ ใส่ขนมจีน คำใหญ่คำน้อยแต่ส่วนมากคันกินเมี่ยงแล้วต้องคำใหญ่ๆมันจั่งสิแซ่บเนาะ พี่น้อง
ไม่นะแม่ฮอ
ก็ห่อ
ฮอ
นางห่อแม่
ฮอ
ราดน้ำจิ้มยั่วๆจ้า ยั่วๆ
อร่อยไหม ไม่มีผักกาดอยากกินผักกาด
ผักนี่แซ่บ
ทำไม
เอาเลือดเอาห่อใบหน่อยๆลูก
ไม่ได้
เอาปะ
เอามา
อันนี้นั่งห่อ
ใส่เส้น ไปเลย
เมนูมื้อนี้แซ่บอีหลีพี่น้อง ใส่ขนมจีน เมี่ยงปลาทูบ้านเฮา ปลาทูก็ประมาณ 2-3 เข่ง กินกับแม่ลูก2คนจ้ะ จ้ะ น้ำจิ้มเฮ็ดเองเด้อจ้า แล้วก็ราดไปเลย ยั่วๆ
มันจะกินบ้าง แม่แกะ ใส่ จิ้ม
เขาทาบ่แพ้วะ
นะ
เขาทาบ่
ยังไม่กินเลย
เขาทาบ่
อืม
นั่งแซ่บบ่ แซ่บเนาะลูกเนาะ กินคำใหญ่ๆเมี่ยงมันต้องกินคำใหญ่ๆ
น้ำเหรอ
อ่ะเดี๋ยว
เอา
อนุญาตไปหยิบน้ำนะคะไป
น้ำนะ มาละ
เอาใส่แก้วดิ
ใส่
ใส่เข้าไปแล้วจ้ะเนี่ย เขาเอิ้นห่อเมี่ยง ใส่เมี่ยงปลาทูจ้ะ
น้ำมึงนะ
ราดน้ำจิ้ม
ไม่กินนะ
เฮ็ดง่ายทานง่ายจ้า ลองไปเฮ็ดกินเด้อจ้ะแบบแซ่บอีหลี
ใส่น้ำลงไปเลย
คำต่อคำแซ่บอีหลี ใช่ไหมครับ
อร่อย มากินอันนี้อันนี้อร่อยกว่า
น้องแพรว่าก็สิแบบว่าเว้าไทยแหน่เว้าลาวแหน่เว้าอีสานบ้านเฮาเพราะเพิ่นน่ะ ใหญ่ มาใหญ่อยู่ในกรุงเทพ แต่อยู่บ้านก็ยายเลี้ยง จ้ะ เว้าไทยเว้าอีสานผสมกันมั่วไปหมด
อร่อย
แซ่บบ่ ใส่ผักหลายๆ
แซ่บ
แซ่บจนดูดมือ
แม่เนี่ย
เอาใส่ว้าย
ทิ้งทิ้งทิ้ง
ราดเข้าไป
อร่อยอร่อยอร่อย มากินต่อ
ทำไง นั่งก็กินผักได้เนาะ กินผักมีประโยชน์เด้อพี่น้องเด้อเล็กน้อย เล็กน้อยก็กินได้มีประโยชน์ เผ็ดบ่แพ้ สิกินเผ็ดบ่ค่อยได้ เพิ่นว่าแม่เฮ็ดรสแบบจัดจ้า
อร่อย
เผ็ดเผ็ดแต่แซ่บ เออ ราดน้ำจิ้มโอ้โห
อะไร
นี่พี่น้อง
อะไร
อือหือ
ได้มา
แซ่บ นั่งหอยไป
พอสิ
หอยเยอะ กับอันเพิ่งเปิดช่องใหม่ก็ฝากติดตามด้วยเด้อจ้า ช่องเพจน้อง ช่องแม่แพ้แพ้จ้า
เอา
ก็สิมาเฮ็ดเมนูเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าหั้นล่ะจ้า
พรุ่งนี้เรากินอะไร
นี่จ้ะ ห่อจั่งซี้เนาะ ใส่ใบปลาทูแล้วก็ราด แล้วก็กิน
อร่อย